วันนี้นะคะไปหาหมอมา รักษาสิว ดูดิ นี่คือวันแรกที่ไปหาหมอมานะคะ สภาพหน้าประมาณนี้ คือแบบ ไม่ไหวอะ รักษาเองแบบซื้อครีมมาใช้เองไงก็ไม่หาย คือ น่าจะปีหนึ่งได้แล้วอะเป็นเป็นหายหายแล้วก็เลยตัดสินใจไปรักษากับหมอท่านนี้นะคะ เราจะยังไม่บอกว่าเป็นหมอคนไหน เดี๋ยวรอหายก่อน มาติดตามกันว่า ใช้เวลากี่วันกี่เดือนหรือกี่ปีที่หายนะคะ วันนี้ไปวันแรกก็จะได้เป็นยา มา หนึ่งสองสี่ห้าเม็ดกินห้าเม็ดนะคะ รายจ่ายวันนี้ก็ประมาณสี่ สี่พันหกสิบบาท อืม จะได้ยามากินห้าตัว ห้าตัวแป๊บนึงนะ อุ้ย แป๊บนึงนะ นี่ นี่คือยายี่สิบวัน ยี่สิบวัน หมออีกสิบห้าวัน เออ อีกยี่สิบวันหมอนัดไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ ปริมาณยาที่หมอให้มา เขาจะให้ ตามสภาพผิวเรา ขึ้นอยู่ว่าถูกหรือแพงเนี่ย ขึ้นอยู่กับสภาพผิวหน้าเราว่าขนาดไหนอะไรประมาณเนี้ย สภาพผิวประมาณนี้ ก็จะได้เสียเงินในราคาประมาณ สี่พันหกสิบ บาท ไม่ ไม่ประมาณหรอก สี่พันหกสิบ บาทเลยนะคะ แล้วเขาก็จะมี ตัว เอ่อ ยาพวกนี้กินแล้วมันจะทำให้ปากแห้งนะคะ ทำให้ปากแห้งเขาจะให้ตัว ทาปาก อะไรนะ ลิปมันทาปากมา แล้วก็ให้ตัวละลายหัวสิว แล้วก็ตัวแต้มสิว แล้วก็กันแดด แล้วก็ครีมบำรุงเช้าเย็น แล้วก็เจลล้างหน้าโฟมล้างหน้าอีกสองนะคะ ในส่วนของครีมตัวครีมเนี่ย พวกเนี้ย จะราคาไม่แพง อย่างหลอดเนี่ย เจ็ดสิบบาท หลอดนี้กี่บาทไม่รู้แต่แต่ไม่เกินร้อยห้าสิบไม่เกินสองร้อย อันนี้ก็ประมาณสองร้อยห้าสิบหรือสามร้อยห้าสิบจำไม่ได้ แต่ราคาครีมไม่แพง แต่ที่ที่แพงก็คือค่ายากินนะคะ เออ ถ้าเราลด ถ้าเรา ถ้าผิวสิวเราดีขึ้น อ่า ค่ายาเราก็ลดลง เราก็จะรายจ่ายเราก็จะน้อยลง อือฮึ เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าสิวที่เป็นอยู่อ่ะ มันเป็นเพิ่งขึ้นในหายนี่เพิ่งบีบไปใช่ไหม เออ ว่ามันจะหายภายในกี่กี่วันนะคะ แล้วก็หมอ หมอบอกว่าอะไรวะ อ่ะ รักษากับหมอท่านนี้นะคะ เขาจะไม่กดสิว ไม่ฉีดสิว อ่า แต่ว่าจะให้มียามากินแล้วก็การทา นะคะ โอเค เดี๋ยวมาติดตามกันตอนต่อไปนะจ๊ะ